มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาทุติยวรรค ธรรมสันตติปัญหาที่1ถามว่า มนุษย์และสัตว์ เมื่อเดิมเกิดเป็นอย่างหนึ่ง ครั้นเจริญวัยกลายเป็นอย่างอื่นไปหรือไม่ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามอรรถปริศนาแก่พระนาคเสนว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า มนุษย์และบุรุษหญิงชาย ฝูงสัตว์ทั้งหลายสองเท้าก็ดีสี่เท้าก็ดี หาเท้าไม่ได้ก็ดี ครั้นเกิดมาในโลกนี้ ถ้าว่าเป็นชาย เมื่อยังเป็นทารกอยู่ ครั้นเจริญวัยใหญ่ขึ้น ก็กลายเป็นชายอื่นไป ถ้าว่าเป็นสตรีก็เป็นสตรีอื่นไป ถ้าเป็นสัตว์สองเท้า ก็กลายเป็นสัตว์สองเท้าอย่างอื่นไป ถ้าเป็นสัตว์สี่เท้า ก็กลายเป็นสัตว์สี่เท้าอย่างอื่นไป ถ้าเป็นสัตว์หาเท้าไม่ได้ ก็กลายเป็นสัตว์หาเท้าไม่ได้อันอื่นไป ที่มีเท้ามากก็กลายเป็นสัตว์มีเท้ามากอันอื่นไป อย่างนั้นหรือประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในราชสมบัติ อันว่ามนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งปวงเกิดมาแล้วจะได้กลายเป็นอื่นไปนั้น หาไม่ได้ ฝ่ายมนุษย์นั้นที่เกิดมาเป็นสตรี ผู้นั้นก็เป็นสตรี ที่เกิดมาเป็นบุรุษ ผู้นั้นก็เป็นบุรุษ จะว่าด้วยสัตว์เดรัจฉานเล่า ก็เหมือนกัน เกิดมาแล้วเป็นนามเป็นรูปสิ่งหนึ่ง และจะกลายเป็นนามรูปอื่นหาไม่ได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินสาคละนคร มีสุนทรพระราชโองการตรัสว่า โยมยังสงสัย นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดังบพิตรพระราชสมภารฉนี้ เมื่อยังเป็นทารกแรกประสูตินั้น พระกำนันนางนมเชิญให้บรรทมหงายอยู่บนพระที่พระยี่ผู้ณพระอู่ทอง แต่เมื่อยังเป็นทารกอยู่นั้น ครั้นทรงพระจำเริญมาคุ้มเท่าบัดนี้ นี่เป็นมหาบพิตรนี้หรือว่าเป็นอื่นไป พระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ตรัสว่าเมื่อเป็นทารกอยู่นั้น ก็เป็นทารกอยู่ ครั้นจำเริญมาก็เป็นอื่นไป จะได้เรียกว่าทารกนั้นคือโยมนี้หาไม่ได้ เมื่อเล็กอย่างหนึ่ง เมื่อโตอย่างหนึ่ง ตกว่าเกิดมาแล้วเมื่อเป็นทารก มีนามรูปอย่างหนึ่ง ครั้นจำเริญใหญ่แล้วก็เป็นอื่นไป กระนี้แหละพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนถวายพระพรว่า ถ้าบพิตรพระราชสมภารตรัสชนี้ มารดาของมนุษย์บุรุษสตรีก็ดี เมื่อแรกเกิดในกาลละก็เป็นอื่น เมื่อกาลละค้นเข้าเป็นอัมพุทะ มารดาก็จะเป็นคนอื่น เมื่อจะเป็นชิ้นมังสัง มารดาก็จะกลายเป็นอื่น เมื่อตั้งคณะเป็นเนื้อแน่น ตราบเท่าแตกเป็นปัญจสาขากายาบริบูรณ์นั้น มารดาก็จะกลายเป็นอื่นเป็นอื่นไปทุกที ตราบเท่าออกจากครรภ์มารดา ยังเป็นทารกอยู่ มารดาก็จะกลายเป็นมารดาอื่น ครั้นจำเริญใหญ่ มารดาก็จะกลายเป็นอื่น นี่มารดาก็ยืนอยู่ผู้เดียว มิได้กลับไปเป็นอื่น ถ้าจะถือว่าตัวกลายเป็นผู้อื่นแล้ว นับถือไว้ว่าเป็นมารดาทำไม อันหนึ่ง เล่าเรียนศิลปศาสตร์ไว้แต่น้อย ครั้นใหญ่โตแก่เฒ่าไป ศิลปศาสตร์ที่เล่าเรียนไว้ก็จะมิพลอยกลายตามกายแก่เฒ่าไปด้วยหรือ ก็เมื่อเปล่าทีเดียว ไฉนจึงจะมาทรงพระดำริผิดไปฉะนี้เล่าขอถวายพระพร ฝ่ายพระเจ้ามิลินปินประชากรจึงตรัสว่า เมื่อเป็นไปอย่างนี้เล่า พระผู้เป็นเจ้าจะเห็นเป็นกระไร จงวิสัชนาไปในการบัดนี้ พระนาคเสนจึงมีวาจาถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐยิ่งมิ่งมหาศาล เปรียบปานเหมือนอาตมาชนี้ และเมื่อยังเป็นทารกอยู่ ก็ตัวอาตมา ครั้นว่าจำเริญใหญ่มาก็ตัวของอาตมา จะได้กลับกลายเป็นอื่นหาไม่ได้ เมื่อบพิตรตรัสว่า เมื่อน้อยๆเป็นผู้นี้เมื่อใหญ่เป็นผู้อื่น ก็ถ้าเมื่อเล็กนั้นตีนด้วนหัวด้วนปากฉีกจมูกแหว่งก็ดี ถ้าใหญ่ขึ้นกลายเป็นอื่นได้ ก็จะกลับกลายมีกายเป็นปกติหาตำหนิมิได้ นี่แหละ รูปเข้าใจว่าแรกเกิดเป็นสตรีก็เกิดเป็นสตรี เป็นชายก็เป็นชาย ถึงมาตรว่าอุภโตพยัญชนะกะ ที่ข้างขึ้นเป็นชาย ข้างแรมกลายเป็นสตรีนั้นก็ดี ดวงจิตก็ดวงเดียว รูปก็อันเดียวนั้น จะได้เป็นอื่นหาไม่ได้ เช่นอาตมาชนี้ เมื่อน้อยก็ตัวอาตมา เมื่อใหญ่จนได้บรรพชานี้ก็ตัวอาตมาขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรจึงตรัสประพาสว่า โยมนี้สงสัย นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาอุปไมยให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ปานประดุจประทีปอันเดียว บุคคลตามไว้แต่หัวค่ำจนรุ่ง จึงใส่ไส้เติมน้ำมันไว้ไปกว่าจะรุ่ง ตามไว้เมื่อปฐมยามนั้น จะเป็นประทีปอื่นหรือว่าในมัชฌิมยามมิใช่ประทีปนั้นเป็นประทีปอื่น หรือว่าในปัจฉิมยามล่วงแล้ว มิใช่ประทีปนั้นเป็นประทีปอันอื่นหรือประการใด พระเจ้ามิลินปินสาคละนครจึงมีพระบวรราชโองการตรัสว่า จะเป็นประทีปอื่นหาไม่ได้ ประทีปในปฐมยาม ตามไว้ก็เป็นประทีปอันนั้น เมื่อมัชฌิมยามตามอยู่ก็ประทีปอันนั้น เมื่อปัจฉิมยามตามไว้ก็ประทีปอันนั้น จะได้เป็นประทีปอันอื่นหาไม่ได้ พระนาคเสนเจ้าจึงซักถามว่า เพราะเหตุอะไรเล่ามหาบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินจึงมีพระราชโองการแก้ว่า เพราะเหตุว่าประทีปอันเดียวตามไว้ พระนาคเสนถวายพระพรว่า ประทีปอันเดียวตามไว้ มิได้กลายเป็นอื่นไป ยะถา มีครุวนาฉันใดก็ดี ธรรมสันตติ สืบสายแห่งรูปธรรมนามธรรมของสัตว์ที่เกิดมาด้วยจิตปฏิสนธิ คือจิตเกิดมานั้น และสืบสายแห่งรูปธรรมนามธรรมนี้ เดิมเมื่อยังไม่ปฏิสนธิ คือยังไม่เกิดมานั้น เมื่อจะบังเกิด เมื่อจะดับก็ดี ธรรมอันอื่นจะเกิดก็ดี ธรรมอันอื่นจะดับก็ดี ครั้นปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น รูปธรรมกับนามธรรมนี้ ก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ก่อนไม่หลังกัน สัตว์ที่เกิดมาด้วยจิตปฏิสนธินั้น จึงจะจำเริญใหญ่แก่เฒ่าไปประการใดก็ดีณจะอัญโย จะได้เป็นจิตอื่นรูปอื่นหาไม่ได้ คือปัจฉิมวิญญาณจิต จิตแรกปฏิสนธิเกิดมานั้น จะได้เป็นสัตว์อื่นจิตอื่นหาไม่ได้ ก็จิตดวงเดียว เมื่อเกิดนั้น เหมือนประทีปดวงเดียว ตามไว้ตั้งแต่ปฐมยาม ตราบเท่าปัจฉิมยามนั้นขอถวายพระพร ขณะนั้นพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระบวรราชโองการตรัสว่า ปัญหานี้โยมยังสงสัย นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาอุปไมยให้พิญโยภาวะยิ่งไปกว่านี้ พระนาคเสนจึงถวายอุปมาสืบไปอีกเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ประเสริฐยิ่งมิ่งมหาศาล ขอถวายพระพร เปรียบปานประดุจน้ำนมโค ที่บุคคลรีดแล้วใส่ภาชนะขังไว้นาน เวลาการล่วงไป ก็กลายเป็นทัทิ แล้วนานเข้า ก็เป็นนวนิตเป็นเปรียงไป ก็คนทั้งหลายจะเรียกอย่างไร จะเรียกว่านวนิตใช่น้ำนม ทัทิใช่น้ำนม เปรียงใช่น้ำนม จะเรียกฉนี้หรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีตรัสว่าหาไม่ได้ เขาไม่เรียกอย่างนั้นเขาก็เรียกว่าน้ำนมนวนิต นมทัทิ นมเปรียง อาศัยน้ำนมเดิมนั้น พระนาคเสนถวายพระพรว่า ฉันใดก็ดี ธรรมสันตติ คือสืบต่อเป็นรูปธรรมนามธรรม ตั้งขึ้นเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นจิตแล้วจะจำเริญวัยใหญ่โตแก่เฒ่าไปประการใด ก็ถึงซึ่งคงเรียกว่าจิตแรกเกิดนั้น จะเป็นจิตอื่น จะเป็นผู้อื่นไปหาไม่ได้ อุปมาดุจนมโคอันกลายเป็นนวนิต เป็นเปรียงนั้น ใช่อื่นคือนมนั่นเอง ขอบพิตรพระราชสมภารจงทราบพระญาณเถิด ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรได้ฟังก็ยินดีปรีดา มีพระราชโองการตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าอุปมานี้ สมควรกับปัญหาในการบัดนี้ ธรรมสันตติปัญหาที่1จบเท่านี้